ทำไมก้อยถึงเติบโตได้อย่างเร็วมากในเวลา 2 ปี แต่สิ่งที่มันจะย่นระยะเวลาให้พวกเราเนี่ย นั่นก็คือสิ่งนี้ค่ะ โอ้โห คีแพงนะ วันนี้มาบอกกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เพจครูก้อยMerendathai วันนี้มาในหัวข้อที่แบบพูดถึงเรื่องของรายได้กัน ก็จากประสบการณ์นะคะ จะมีอยู่ 2 ประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์แรกเนี่ยก้อยเนี่ยได้ทำเค้กอยู่ที่นี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่อิตาลีนะทำเค้กเนี่ยขายปลีกทำขนมต่างๆเนี่ยขายปลีก นี่คือ 1 ประสบการณ์แล้วนะ จากนั้นพอก้อยได้เงินมีรายได้เข้ามาพักหนึ่งแล้วเนาะก้อยก็เลยย้ายตัวเนี่ยมาเป็นครูสอนบนออนไลน์ ก็จะเป็นประสบการณ์ที่2นะคะ หัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้มีอยู่ 2 ประเด็น 1. มือใหม่จะขายเค้กยังไงให้มันปังได้เร็วที่สุด ให้มีรายได้เข้ามาได้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็หัวข้อที่2เนี่ยคนที่มือเก่าอยู่แล้ว มือเก่าอยู่แล้วทำเค้กอยู่แล้ว รับออเดอร์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเปิดร้านมีหน้าร้านหรือว่ารับออเดอร์อยู่ที่บ้านเนี่ยจะทำยังไงคะเนี่ยให้มันได้เงินเข้ามาเพิ่มอะค่ะ โดยใช้แรงเท่ากันนะ แต่ทำยังไงคะให้มันได้ยอดคูณ 10 คูณ 10 <laughs> ไม่ใช่คูณ 2 นะ คูณ 10 หัวข้อแรกเนี่ยมือใหม่ขายเค้กอย่างไร คือขายในที่นี้เราจะเป็นเค้กก็ได้ หรือจะเป็นเบเกอรี่ เป็นขนม เป็นอาหารก็ได้ คือขายของอะไรก็ได้นะ เป็นอุปกรณ์เบเกอรี่ เป็นอาหาร เป็นอะไรก็ได้ที่มันขายแล้วก็จับต้องได้ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อน ตอนที่ก้อยเนี่ยเริ่มต้นขายใช่ไหมคะ ก็อยู่ที่อิตาลี เป็นคนหนึ่งที่ no name มาก แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะทำเค้กเป็นนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ก็เริ่มที่จะมาฝึกจริงจังเลย ก็คือเริ่มมาอยู่ที่อิตาลีเนี่ยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ ก้อยทำงานทำความสะอาดเนาะ อันนี้เคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะทำความสะอาดร้านพิซซ่า จากนั้นก็รับจ็อบเลี้ยงเด็กด้วย เรียนภาษาอิตาเลียนด้วย แล้วก็ทำเพจด้วย ทำเพจนี่แหละค่ะ ลงคอนเทนต์ ลงรูปวิดีโอต่างๆนะคะทำไมก้อยถึงทำอะไรได้เยอะเยอะเยอะแยะนะคะ ในเวลาเดียวกัน เพราะว่าก่อนอื่นเลยเราต้องตั้งเป้าก่อน มีเป้าหมายใหญ่ก่อนว่าเราจะเอาอะไร เราเนี่ยอยากจะมีเงินนะคะ เรามาอยู่ตรงนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อยู่ที่ยุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีอาชีพเสริม มีรายได้เสริมนะคะ นั่นก็คือขายเค้ก ขายเค้กขายมาก็ลองทำขนมทำเบเกอรี่เนี่ยค่ะขาย เริ่มต้นเนี่ยก็คือว่าแจกไปก่อน อันนี้สำหรับคนที่เริ่มต้นนะทำขึ้นมาผลิตขึ้นมาเนี่ยค่ะ ใครที่อยู่รอบข้างเนี่ยข้างบ้านเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนของแฟน เพื่อนของญาติของญาติแจกไปแจกไปนะคะ เราจะอาศัยการตลาดแบบปากต่อปากก่อน เพราะว่ายังไม่ได้รู้จักออนไลน์ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องห่วงนะคะ เราทำขึ้นมาเยอะๆเนี่ยแล้วแบบมันจะเสียดายวัตถุดิบให้เราคิดแบบนี้ไว้ก่อนว่า คนหนึ่งคนเนี่ยเขาจะไปประกาศให้เรา เขาจะไปบอกคนอีก2 200-300 คน เพื่อที่จะตามมาหาเรา เพราะฉะนั้นแล้วให้เราเนี่ย ทำขึ้นมาก่อนนะคะทำขึ้นมาก่อนแล้วก็แจกให้เขาชิมไป นะคะจากนั้นก็เริ่มที่จะมีออนไลน์เข้ามาก้อยก็เริ่มศึกษาเรื่องออนไลน์นะคะหลายเดือนกว่าคนจะเข้ามารู้ว่าก้อยเนี่ยเป็นใครใช่ไหมคะใช้เวลานานมากแต่สิ่งที่มันจะย่นระยะเวลาให้พวกเราเนี่ย นั่นก็คือสิ่งนี้ค่ะ โอ้โหคีแพงนะเริ่มสร้างตัวบนออนไลน์นะคะโดยการเปิดเพจย้ายทุกอย่างเนี่ยมาที่เพจ Facebook Fanpage เนี่ยจะเป็นหน้าร้านเรา นะคะเราต้องขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กที่สร้างสังคม Facebook ขึ้นมา เราจะย้ายทุกอย่างเนี่ยของที่เรามีอยู่เนี่ยมาที่ Facebook Fanpage จัดหน้าร้านเราสวยๆเลยก็คือว่าการลงรูปลงวิดีโอคือเราทำธุรกิจอาหารและเบเกอรี่สิ่งที่ต้องทำเนี่ยรูปและก็วิดีโอต้องสวย นะคะเพราะว่าอะไรมันต้องสวยคะทุกวันนี้ทุกคนมี Facebook ลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ใน Facebook ทั้งหมด 99.99% ทำไมคนถึงลงเรียนกับก้อยเนี่ยจ่ายเงินเข้ามาเนี่ย 5,000 กว่าคน ทำไมก้อยถึงมีคนมาติดตามเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้เยอะเป็นหลายแสนเป็นล้านนะคะแต่ก็มีคนติดตามก็เพราะว่าก้อยทำการตลาดบนโลกออนไลน์ก็ย้ายตัวเองขึ้นมาเนี่ยบน Facebook ลูกค้าของพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ใน Facebook ค่ะตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วไม่มีใครที่จะมานั่งดูทีวีทุกคนต้องมีเพจถ้าจะทำธุรกิจ
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการสอนหรือว่าทำเปิดร้านอะไรแบบนี้นะคะเราก็ต้องตั้งชื่อก่อนแล้วก็ชื่ออะไรให้คนเนี่ย search ได้ง่ายก้อยเลยบอกไว้ว่าเอางี้ค่ะเมื่อก่อนตอนที่ก้อยเปิดเพจก้อยเปิดเป็นภาษาอิตาเลียน 100% เลยชื่อว่า Merenda by Thailandese นะคะ <laughs> เป็นภาษาอิตาเลียนซึ่งยาวมากไม่มีคนรู้จักเลยนะคะทีนี้ก้อยก็เลยมาเปลี่ยนแต่ทีนี้มีอัปเดตนักเรียน private ของก้อยนะคะบอกว่าคุณครูมันจะเปลี่ยนยากนะคะก็เลยปรึกษากันนะคะก็เลยเคาะเลยตรงนั้นว่าถ้าอย่างนั้นให้คิดชื่อไว้ก่อนเพราะว่ามันจะเปลี่ยนยากนะมันจะไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนให้เคล็ดลับของทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะว่าก่อนที่เราจะเปิดเพจเนี่ยให้นอนคิดก่อนขอเวลา3วันค่ะนอนคิดก่อน ว่าชื่อร้านของเราบนออนไลน์เนี่ยมันจะชื่อว่าอะไรดีคะ1ชื่อต้องจำง่ายจำง่ายคือไงคะเนี่ยก็เนี่ยค่ะครูก้อย by ครูก้อยMerendathaiจำง่ายไหมคะถ้าอยากจะมา search หาก้อยต้องพิมพ์ว่าครูก้อยถูกไหม <laughs> ถูกไหมคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยชื่อเพจ Merenda by Thailandese มันยาวมากแล้วคนจำไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วชื่อธุรกิจที่เราจะเอามาทำบนออนไลน์เนี่ย ต้องจำง่าย คำตอบว่าทำไมต้องเปิดเพจคะ เพราะเราจะทำธุรกิจบนออนไลน์ทำไมต้องทำธุรกิจบนออนไลน์คะ ก็ออฟไลน์มันเจ๊งไปแล้วอะค่ะ คือตอนนี้โควิดไม่มีคนออกจากบ้านนะคะ ถึงแม้ว่าไม่มีโควิด ก็เริ่มที่จะไม่มีคนออกจากบ้านแล้ว มันไกลอะยกตัวอย่างง่ายๆ อยากจะไปซื้อไก่ทอด ร้านนู้นน่ะที่อยู่อีกอำเภอหนึ่งอะก็เลยไม่ไป สรุปร้านนั้นก็เลยไม่ได้เงินพวกเรา เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบก็คือเราต้องมาทำธุรกิจบนออนไลน์ ที่จะสะดวกสบาย คือโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วทำไมก้อยถึงเติบโตได้อย่างเร็วมากในเวลา 2 ปี บนออนไลน์ด้วยนะ เป็นคนที่ no name ด้วยนะ อยู่อิตาลีด้วย แล้วทำการตลาดยังไงคะเนี่ย เพราะออฟไลน์หน้าร้านเราเนี่ยมันเจ๊งไปแล้ว ฝนตกคุณก็ไม่ได้ตังค์แล้วนะคะ จากนั้นเปิดเพจมาเนี่ยพวกเราทำสายธุรกิจเบเกอรี่และก็อาหาร รูปต้องสวย พอเห็นรูปปุ๊บ มันต้องหิวทันที อันนี้ให้ key เคล็ดลับนะทำไมก้อยคนถึงโรงเรียนเยอะจังเลยเนี่ย ก็รูปสวยอะค่ะ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าก้อยเนี่ยเป็นใคร บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโรงเรียนคอร์สเค้กกับก้อยเนี่ย 4,000 กว่าบาทเนี่ยนะคะ มันจะอร่อยไหม แต่เขาเห็นรูปสวยเห็นดีไซน์ นะคะ พอเห็นปุ๊บเฮ้ยมันว้าวมันใช่ เพราะฉะนั้นแล้วตกผลึกให้เลยว่า รูปต้องสวย รูปภาพแล้วก็วิดีโอเราเนี่ย แต่ว่าวิดีโอเนี่ยเอางี้ดีกว่าทำไมเราต้องทำวิดีโออ่ะก็ยกตัวอย่างเพื่อนของก้อย มีหน้าร้านขายสเต็กเนาะ ก็ทำออนไลน์ได้ เอาร้านตัวเองเนี่ยขึ้นมาบนออนไลน์ บน Facebook Fanpage แล้วทีนี้คือสเต็กอะค่ะ คนมันจะตัดสินใจซื้อได้ มันต้องรู้ก่อนว่ามันอร่อยอะค่ะ เราอยู่ด้วยกันเนี่ย อยู่ใกล้กันเนี่ย เราสามารถบอกให้ลูกค้ารู้ได้ว่ามันอร่อยนะนะคะ หรือว่าให้เขาชิมอะแต่ร้านเราอะมันอยู่ไกลมาก เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้าเห็นว่ามันอร่อย เช่น 1ทำวิดีโอ อย่างเพื่อนก้อยเนี่ยทำสเต็กแล้วทำไงรู้ไหมคะ ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ย่างเนื้อเนี่ย เนื้อมันต้องได้ยินเสียงจากวิดีโอต้องเป็นแบบ อะไรแบบนี้ เราได้ยินเสียงย่างเนื้อเนี่ย โอ้โห แบบ แล้วก็ความมันนะคะของเนื้อของน้ำที่มันออกมาจากเนื้อ ความมันของซอส ความเยิ้มของซอส ความมันของมันของเนื้อตัวนั้นนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงอีก โอ้โห พอเห็นปุ๊บนี่แหละค่ะ คนก็ตัดสินใจซื้อเลยทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววิดีโอสำคัญมากนะ ก้อยให้ key เคล็ดลับง่ายๆว่า ถ้าทำอาหารทำไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่ามันอร่อย ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนของก้อย ก็ออกมาถ่ายวิดีโอแล้วก็ย่างเนื้อเนี่ยค่ะ ก็ย่างเนื้อปกตินะ แต่ เราต้องมีเทคนิคการถ่าย ถ่ายตอนเช้าจะดีที่สุด แสงธรรมชาติจากหน้าต่างบ้านของเราเนี่ย นะคะดีที่สุด แล้วก็โคสเข้าไปใกล้ๆนะคะ ใช้มือถือก็ยังได้เลย เพื่อนก็ยังใช้มือถือนะคะ แล้วก็ให้เขาเห็นความมันความเยิ้มของซอส นี่คือ อาหาร ส่วนเบเกอรี่ ทำยังไงรู้ไหมคะ ทำเหมือนก้อย ลอกก้อยเลยค่ะ ตะกี้ก่อนที่มาไลฟ์นะ ก้อยลงวิดีโอรัวๆนะคะ มีทั้งหมด 9 คอร์สนะ ใครอยากทำวิดีโอสายของเบเกอรี่ขนมเค้กเนี่ย ลอกวิดีโอก้อยไปเลยค่ะ ก้อยได้พิสูจน์มาแล้วว่ามัน work ทำไมถึงรู้ว่ามัน work คะ ก็คนลงเรียนเยอะอะค่ะ อันนี้คือเครื่องพิสูจน์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำอาหารลอกเพื่อนของก้อย ย่างสเต็กให้มันได้ยินเสียง นะคะ หิวเลย ส่วนทำขนมทำเค้กลอกวิดีโอก้อย เอาง่ายๆ เอา key นี้ไปทำนะคะ ทีนี้รูปภาพเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน รูปภาพเห็นปุ๊บมันต้องเยิ้มอะค่ะ ภาพมันต้องเยิ้มซอสมันก็ต้องออกมานะคะทำไงก็ได้ให้เอาง่ายๆทำไงก็ได้ให้เห็นแล้ว มันต้องหิวทันทีนะคะ โอเคไหม ทีนี้เราเปิดเพจแล้วมีหน้าร้านแล้ว เราลงรูปเนี่ยจัดเรียงหน้าร้านของเราให้สวยเป๊ะ 1 ลงรูปลงวิดีโอนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อธุรกิจของเราเนี่ยชื่อร้านเนี่ยให้มันจำได้ เช่นครัวแม่ตุ๊กขนมปากหม้ออะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องเห็นภาพอะเอาง่ายๆนะ ตั้งชื่อขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องเห็นภาพแล้วเขารู้เลยว่าใครทำอะไร เอา key ไปตรงนี้ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามีหน้าร้านแล้วเปิดร้านแล้วนะ เรียงสินค้าเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคืออะไรรู้ไหมคะ คือการขายค่ะ นั่นก็คือ Marketing นะคะ เราต้องทำ Marketing เพื่อการขายอ่ะนั่นก็คือการยิง ad เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหก้อยรอ หลายเดือนมากกว่าคนจะรู้จักตัวก้อยเนี่ยรอนานมากนะคะ เพราะว่ารอให้คนเนี่ยไปบอกก่อนปากต่อปากปากต่อปากไป แล้วก้อยก็นั่งรอแบบใจจดใจจ่อให้เขาเนี่ยมาออเดอร์เค้กของเรา แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้ว เราสามารถที่จะสร้างโบชัวขึ้นมาหนึ่งอัน โบชัวหมายความว่าเป็นโพสต์เนี่ย เป็นรูปภาพเนี่ย แล้วก็มีแคปชั่นเนี่ย นะคะ เป็นภาพหรือวิดีโอหรือว่าแคปชั่น หรือเรียกกันง่าย ๆ ว่าเป็นหนึ่งโพสต์เนี่ยหนึ่งโพสต์เนี่ยคือโบชัวของเรา เมื่อก่อนเนี่ยเราจะไปห้างเดอะมอลล์พอลงจากสะพานลอยเนี่ยก็จะเห็นคนแจกใบปลิวโอ้โหน่าสงสารมากนะคะ พอเรารับใบปลิวเสร็จมาปุ๊บเพราะว่าเราสงสารเขาแล้วผ่านสายตาเข้าไปปุ๊บเราฉีกทิ้ง ทีนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเราทำการตลาดทำ marketing บนออนไลน์ นั่นก็คือการยิง ad โฆษณา ก็คือว่าเราทำโบชัวขึ้นมา แล้วก็จ่ายเงินให้ Facebook เนี่ย แล้วให้ Facebook เนี่ยทำหน้าที่เป็นคนแจกใบปลิวให้เรา โอ้โห get ไหมคะ ทุกคนเคลียร์ไหม นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมก้อยอยู่ไกลมากถึงอิตาลีแล้วทำไมก้อยถึงมีคนมาลงเรียนเยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่าก้อยทำการตลาดบนออนไลน์ เรียกว่าการยิง ad โฆษณา ให้เราคิดก่อนอันดับแรกว่าเราต้องทำการตลาดนะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดร้านเนี่ย เราต้องไปจ้างคนมาแจกโบชัวต้องไปจ้างรถเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนสมัยก่อน เขาจะขายหอมแดงพริกแดงกระเทียมเนี่ยเขาก็ต้องใส่รถมา แล้วเขาก็ต้องไปตามหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ แต่ทีนี้เราจะไม่ใช่แบบนั้น เราจะนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย อยู่บ้านเราเนี่ย แล้วเราก็จ้าง Facebook ไปทำการตลาดให้ Facebook ไปแจกใบปลิวให้หน่อย อ่ะ จ้างวันละ100อ่ะ จ้างวันละ50ไปแจกใบปลิวให้หน่อย แล้วแจกให้ใครอ่ะ อันนี้มันก็จะไปสู่ที่ หัวข้อที่2นะคะ สรุปเริ่มแรกก่อน เปิดเพจนะคะ แล้วก็ลงจัดเรียงสินค้า ก็เรียกว่าสินค้านะ พวกรูปภาพวิดีโอ คอนเทนต์ต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าสินค้าให้เราเข้าใจได้ง่ายๆถ้าเกิดอยู่หน้าร้านเราเนี่ย เรามีอะไรเราก็เอามาเรียงไว้ตรงชั้น แต่ว่าอยู่ Facebook Fanpage เนี่ย เราต้องลงรูปค่ะ ลงรูปลงวิดีโอแล้วเขียนแคปชั่นให้มันโดนๆ จากนั้นทำการตลาดนะคะ ให้ Facebook เนี่ยไปแจกใบปลิวให้ โดยการยิง ad โฆษณานะคะ ทุกคนต้องรู้แล้วก็เรียนรู้ ถ้าใครอยากจะทำธุรกิจบน Facebook เนี่ยคือมันเป็นธุรกิจนะคะ ธุรกิจมันก็หมายความว่าเราจ่ายเงินให้เขา เขาก็รับจ้างเรา เพราะฉะนั้นแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีๆนะคะ แม้กระทั่ง Facebook เราเนี่ยจะไปทำธุรกิจกับ Facebook เนี่ย เราก็ต้องจ่ายเงินให้ Facebook อะเหมือนก้อยเนี่ยก้อยอยู่ถึงอิตาลีก้อยก็จ่ายเงินให้ Facebook เพื่อที่จะยิง ad แล้ว Facebook เนี่ยก็จะส่งโพสต์โฆษณาของก้อยเนี่ยไปให้ลูกค้าคนที่ก้อยอยากจะให้ไปสมมติว่าพริกแห้งหอมแดงย้อนกลับไปรถคันนั้น มาที่หมู่บ้านก้อยมาทุกวันทุกวันทุกวันวัน7 โมงเช้าซึ่งก้อยเนี่ยไม่ได้อยากซื้อพริกแห้งหอมแดง ซึ่งเขาจะเหนื่อยมาก เขาใช้เวลา 3 ชั่วโมงสำหรับหมู่บ้านนี้ แต่คนซื้อแค่ 5 คน แต่ก้อยไม่ได้อยากซื้อพริกแห้งหอมแดง แต่ทำไมก้อยถึงมาเห็นโฆษณาเขา โฆษณาเขาก็หมายถึงว่านี่แหละเขาก็มาประกาศพริกแห้งหอมแดง ad Facebook เนี่ยโอ้โหมันอัศจรรย์มาก มันอัศจรรย์มากก็คือว่าเราสามารถที่จะเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ด้วย เลือกได้ด้วยว่าใครที่จะเห็นโฆษณาเรา